ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เป็นวันวันรวยค่ะ วันนี้วันรวย ค่ะผ้าตัดเสื้อคุณแม่รอบโปรนะคะ สีเทาค่ะ สีฟ้าเทาค่ะ เทาสว่างเทามุกนะคะสองเมตรแปดร้อยบาท คุณแม่โปรแล้วค่ะ ผ้าตัดเสื้อค่ะสองเมตรแปดร้อยบาทค่ะ เป็นสีเทานะคะ ฟ้าเทานะคะ ค่ะเทามุกค่ะ อันนี้เทานกพิราบค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะเก้าร้อยไม่ขายขายแปดร้อยคุณแม่โปรนะคะสองเมตรแปดร้อยบาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เทานกพิราบค่ะ เป็นสีไอค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ งานนี้เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ ไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างเนื้อผ้าดีค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นนะคะสองเมตรแปดร้อยบาทคุณแม่โปรแล้วค่ะสองเมตรแปดร้อยบาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นออกบุญออกงานนะคะ เตรียมหาค่ะ ผ้าไหมตัดเสื้อค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่สองเมตรแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะสองเมตรแปดร้อยบาทค่ะ อันนี้สีโอรสนะคะ ค่ะ มีอยู่สี่เม็ดค่ะ ท่านไหนอยากได้สี่เม็ดก็โทรทักโทรบอกคุณแม่นะคะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ วันนี้รอบโปรแล้วค่ะสองเมตรแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ อันนี้ก็เป็นสีเขียวยอดตองค่ะ เขียวยอดตองอ่อนนะคะ ค่ะ ราคาสองเมตรแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะสองเมตรแปดร้อยบาทค่ะ โปรโมชั่นแล้วค่ะ ค่ะ ผืนนี้สีเหลืองดอกคูณนะคะสองเมตรแปดร้อยบาทนะคะ เป็นรอบโปรค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะสองเมตรแปดร้อยบาทงานค่ะ เป็นเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะ งานไหมบ้านค่ะ ค่ะ มองเห็นขี้ไหมตะปุ่มตะป่ำคือของแท้ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสองเมตรแปดร้อยบาทคุณแม่โปรแล้วค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะเป็นสีม่วงค่ะ เรียกว่าม่วงไงค่ะ ม่วงดอกตะแบกนะคะ ค่ะ เป็นสีม่วงดอกตะแบกค่ะ ราคาอยู่ที่สองเมตรแปดร้อยบาทรอบโปรค่ะ มีสี่เม็ดนะคะ ค่ะ ผ้าผืนนี้มีสี่เม็ดค่ะ ค่ะ ผืนนี้เป็นสีพัดเทลกลีบบัวนะคะ ค่ะสองเมตรแปดร้อยบาทพัดเทลกลีบบัวค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ อันนี้มีอยู่สี่เม็ดนะคะ ค่ะ งานสวยค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ งานสวยค่ะ ค่ะ พัดเทลกลีบบัวค่ะ ออกชมพูนุ่นๆอ่อนๆนะคะ ค่ะ ผืนนี้ออกชมพูนูดอ่อนๆนะคะ ชมพูอ่อนค่ะ ออกนูดๆค่ะ พัดเทลนะคะ ค่ะ ราคาสองเมตรแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะงานสองเม็ดแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นรอบโปรค่ะ อันนี้ฟ้าใสค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะเป็นงานตัดเสื้อผ้าไหมนะคะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะสวยค่ะ อันนี้ฟ้าใสนะคะ ค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทนะคะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะอันนี้สีแบบสี สีเลือดหมูข้างไอเลือดหมูค่ะ แดงเลือดหมูไอแบบสีมันจะ ค่ะช้ำๆนะคะสีฉ่ำนะคะหน่อยนะคะ ค่ะสีออกกลมๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะแดงเลือดหมูแต่แดงเลือดหมูแบบไอไอ แบบเข้มค่ะแดงเลือดหมูเข้มมากค่ะ ค่ะออกโทนสีผ้าไหมนั่นแหละค่ะที่ท่านถามหานะคะ ค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมันจะมีแดงแดงแบบแดง แดงทึบแล้วก็แดงสดค่ะ อันนี้ดำค่ะงานขาวดำนะคะ ค่ะเป็นงานดำค่ะมีอยู่สี่เม็ดนะคะท่านจะรับทั้งสี่เม็ดก็โทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะเป็นงานดำค่ะราคาอยู่ที่สองเม็ดแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ค่ะเป็นแดงสดนะคะตอนนั้นแดงแดงแบบแดงทึบนะคะ ค่ะแดงออกแดง แดงมันจะมืดหน่อยนะคะค่ะเป็นแดงผ้าไหมตัวนั้นค่ะอันนี้แดงคลั่งค่ะแดงสดแดงคลั่งนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะแดงมันจะมีสองแดงค่ะแดงแดงทึบและแดงไม่ทึบค่ะ อันนี้สีค่ะสีธรรมชาติค่ะสีขาวครีมนะคะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะผ้าไหมนะคะ ถ้าจะเอาออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะเป็นสีผ้าไหมนะคะมีอยู่สี่เม็ดค่ะอย่างละสี่เม็ดนะคะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะราคาสองเม็ดแปดร้อยบาทนะคะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ ค่ะสนใจโทรทักโทรบอกคุณแม่ค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากค่ะ การขายของทุกอย่างจะเงียบตึงตัวไปเลยค่ะ ค่ะสองเม็ดแปดร้อยบาทนะคะคุณแม่ขายแบบ ค่ะกำไรปลาทูเข่งหนึ่งนั่นแหละค่ะพูดง่ายๆค่ะ ค่ะพอจะได้อยู่ได้กินเป็นวันๆไปก่อนนะคะช่วงนี้ค่ะ ค่ะประคองตัวให้อยู่รอดเป็นวันๆไปก่อนนะคะช่วงนี้ค่ะเศรษฐกิจตรงไหนก็เงียบหมดนะคะการค้าการขายสต็อกเงียบไปทุกสิ่งทุกอย่าง คุณแม่เคยขายผ้าได้วันละสี่ห้าผืนทุกวันนี้วันละผืนยังไม่ได้เลยค่ะ มันเงียบขนาดไหนคะ ค่ะช่วยคุณแม่นะคะลูกค้า เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท้ายนี้ค่ะขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะวันนี้ค่ะมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะเป็นวันรวยค่ะซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ